65,000ครับ
70,000ครับ
70,000ครับ
คุณนิวมนต์พระกาฬ
นิวมนต์พระกาฬ 70,000ครับ
พระกาฬ 70,000
เปิดเตาชาติไป 80,000
110,000
มีไหมครับ
110,000ครับนิวมนต์พระกาฬ
สวัสดีครับ ผมนิวมนต์พระกาฬนะครับ ผมกำลังจะเดินทางไปที่จังหวัดเลยวังสะพุง จะเป็นงานประกวดพระเครื่องนะครับ ผมก็มีโอกาสได้ไปเปิดโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าระหว่างทางเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะใช้เวลายาวนาน ไปถึงงานแล้วจะมีพระเครื่องหลวงพ่อกวย หรือเกจิคณาจารย์ใด ๆ บ้าง เดี๋ยวผมจะพาไปชมบรรยากาศครับ นะฮะ สวัสดีครับวันนี้ผมก็ถึงงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วงานเมืองเลยเดี๋ยววันนี้ผมจะมาประมูล พระเพื่อการกุศล สักหนึ่งรายการนะครับไม่รู้ว่าจะได้รายการอะไรเดี๋ยวไปดูกันได้เลยครับผม
คงลำพูนกู่เก่าเลี่ยมทองพร้อมบัตรเซอร์สมาคม ขึ้นต้นที่ 10,000 ครับ
ใบบ้านนา 30,000 ครับ
30,000
50,000ครับสหายพักกลุ่ม
50,000ไปแล้วครับ
60,000ครับวัดชัยภูมิ
65,000ครับสหายพักกลุ่ม
ครับ
70,000ครับ
มนต์พระกาฬ
มนต์พระกาฬ
คุณนิวมนต์พระกาฬ
นิวมนต์พระกาฬ 70,000ครับ
พระการ 70,000
ครับ
80,000ครับเปิดหนองชา
เบิร์ดหนองชาบอกไป 80,000
90,000ครับนิวมนต์พระกาฬ 100,000ครับเปิดหนองชา
เบิร์ดหนองชาบอกไป 100,000
110,000
มีครับ
110,000ครับนิวมนต์พระกาฬ 120,000ครับเสียเบิร์ดบอกอยากจะดูหน้านิวว่ามันจะสู้ถึงไหน
เอาคนละครึ่งทาง
เดี๋ยว
ว่า
ไง
นิวยืนให้พี่เบิร์ดดูหน่อย นี่หน้านิว
หนุ่มหล่อหน้าเวทีนี่ครับ นิวมนต์พระกาฬ
พี่เบิร์ดบอกว่านิวอยากจะเกิดสู้เข้าไปอีกหน่อย เท่าไหร่
แล้ว
เท่าไหร่ละเท่าไหร่120,000
ไม่ตอนนี้พี่เบิร์ดเท่าไหร่
125,000นิวมนต์พระกาฬ
ครับพี่ขอบคุณครับ
125,000ใช่ไหม
นิวมนต์พระกาฬถูกต้องพี่
125,000ครับนิว
เบิร์ดบอกนิวน้องรักเอาไปใช้เลย
จริงๆนี่หยุดนะจริงๆน้องนิวบอกว่าถ้าพี่เบิร์ด บอกไว้ให้สู้คืนนี้สู้ไม่จบ
โอ้โห นี่
120,000นับหนึ่งครับนิวมนต์พระกาฬ
เอา
120,000นับสองครับ
จะท้าทำไมครับเสียเบิร์ดบอกเดี๋ยวมันกลับหลัง
125,000
มีไหมครับมีท่านใดให้มากกว่านะ
125,000อยู่ที่นิวมนต์พระกาฬนับสองแล้วนะครับมีไหม
อยู่ที่ทีมงานมนต์พระกาฬนะครับตอนนี้
125,000นับสามครับ นิวมนต์พระกาฬ
พี่ครับ
ครับ
น้องนิวบอกรบกวนขอความกรุณาป่าต้อยครับ
ได้ครับได้ครับ
ขอบคุณครับ
พระต่อไปเป็นพระขุนแผนพลายเดี่ยวพิมพ์หน้าฤาษีเนื้อดินกรุบ้านกลางสุพรรณบุรี
ขอบคุณมากขอบคุณครับป๋าขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
50,000ครับสหายพักอยู่ครับ
60,000ครับ
60,000 60,000
ตุนแล้ว
ขึ้นทีเดียวไม่ต้องตายเลย
70,000สหายพักกรุ
นะ
สหายพระกูบอกเอาไป 70,000 100,000ครับเบิร์ดน้องชาติ
ฮะ
เบิร์กบอกเห็นแล้วเห็นแล้วผู้หญิง
100,000 กับ 5,000ครับ
105,000ครับ
คุณแผนมนต์ประการ
แผนมนต์พระการ
บอกองค์นี้เสียเบิร์ดบอกว่าถ้าแผนสู้ไปถึง150,000นี่เสียเฉย มีการบอกอีก
105,000ครับ
เอา
แผน
150,000แล้ว
มนต์พระการ 105,000แล้วครับ
101,000ครับเบิร์ด
110,000ครับเบิร์กหนองชาติ
110,000ครับเบิร์ดหนองชาติ
แผนสู้สู้ข้างหลังมีกองเชียร์ด้วยแผนสู้สู้
115,000ครับคุณแผนมนต์ประกาศ
ตามมาครับแผนมนต์พระการไม่ยอม 115,000ครับ
เบิร์กหนองชาติบอกยอมใจน้องมันสงสัยต้องให้น้องมันละ
เดินมาแล้วมาแล้วสงสัยจะมา
เดี๋ยวพี่ขออนุญาตนิดนึง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวมาดู
มาเลย
มาดูตัวมาดูตัว ตกลงมายังไงกันแน่วะเนี่ย อาจารย์เบิร์ดบอกขอดูตัวหน่อยอ้าวพี่แหวน นี่ นะครับ
บุรุษชุดขาวเจอทีมงาน
115,000 บาทแผนปู่ยี นะครับ
นี่
ครับผม
เขาบอกว่าจบที่ 50,000และที่เหลือเอากับคุณเบิร์ดดอกชาติครับ
เข้าใจ
115,000
เข้าใจเข้าใจ
บวกให้อีก
อีก 35,000
35,000โอเค
35,000ครับขอเสียงปรบมือให้เบิร์ดหนองชากด้วยครับ
เอาผมขออนุญาตนับ3ครับ
ทุกท่านเลยครับที่อยู่ด้านหน้าครับผม
ครับ ฮะ ขอ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับ
ขอบคุณครับ
นะฮะก็เป็นนั้นว่าองค์นี้ประมูลในราคา 150,000 บาทเจ้าที่การเงินจดให้ถูกต้องนะครับแผนปูยี 115,000 บาทแล้วก็อาจารย์เบิร์ด 35,000 บาทแต่รู้สึกอาจารย์เบิร์ดจะมอบสตางค์ให้กับพี่แผนเรียบร้อยแล้ว
มอบเงินสดไปเลยครับ
ครับเรียบร้อยนะครับ
รายการต่อไป
ต่อไปเหรียญทองคำหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่รุ่น6รอบนะครับ72 ปีหมายเลข
ขอบคุณครับพี่
16 ครับหมายเลขโซรถมงคล
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่
On we'll go. On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number.